ครับมาชุมพรนอนเต็นท์ที่ไหนดีนะครับ วันนี้พาพวกเรามาที่พิกัดหนึ่งผมก็ไม่เคยมานะครับ ออกจากเมืองประมาณ 20 กว่ากิโล เขาบอกว่าวิวสวยมาก เดี๋ยวไปดูกันที่ จุด ครับเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยนะครับว่า พิกัดเป็นยังไงนะครับ บรรยากาศน่ากางเต็นท์ขนาดไหน ตอนนี้กำลัง เช็ค GPS อยู่นะครับ จาก 20ใช้เวลาประมาณ 20 กว่ากิโลนะครับ จากเมือง วันนี้เป็นวันทำงานนะครับ พรุ่งนี้ผมก็จะต้อง มีภารกิจเช้าในเมืองก็เลยเลือก จากคำแนะนำของน้องๆที่สำนักงานว่า ที่นี่เนี่ย บรรยากาศดีนะครับ แต่ผมก็ไม่เคยมานะ คนชุมพรจริงแต่ว่าก็ไม่เคยมา เดี๋ยวไปดูกันว่ามันคือที่ไหนอย่างไร บรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับผม ครับเพื่อนๆครับถึงแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำคุริงนะครับอำเภอ ท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับ ก็อาจจะได้ยินเสียงน้ำรบกวนเล็กน้อยนะครับ ผมมากลางใกล้อยู่กับที่ประตูน้ำเลย ก็ ที่มาถึงค่ำนะครับ เพราะว่า มัวหลงอยู่ นะครับ เพราะว่าไอ้ตัว GPS เนี่ยบอกไปหลายทางเกินนะครับมัวหลงอยู่ ก็ไม่เป็นไรครับมาถึงก็ลงเต็นท์นะครับ ความจริงคุริงตรงนี้นะครับ ห่างจาก เมืองชุมพรประมาณ 20 กว่าโลแค่นั้นเองไม่ถึง 30 กิโลนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากนะครับ ช่วงเย็นก่อนที่ผมกางเต็นท์เนี่ยมี ชาวบ้านมาทอดแหเนี่ยตอนนี้ก็เที่ยวยังเดินหาปลาส่งไปหาปลาอยู่เลย นะครับ แล้วก็บรรยากาศเย็นๆก็มีชาวบ้านมี ผู้คนนะครับ มาถ่ายรูปมานั่งพักผ่อนมาวิ่งออกกำลังกายเยอะแยะเลยนะครับ ก็เป็นอีกที่หนึ่งครับ มาชุมพรนอนเต็นท์ไหนดีนะครับ ที่นี่ก็คือเขื่อน โทษทีอ่างเก็บน้ำคุริงนะครับอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร พ้นไปจากนี้หน่อยนึงนะครับ เห็นเขาบอกว่ามีลานกางเต็นท์เหมือนกันที่เป็นของเอกชน แต่ว่า ผมก็ไม่ได้วิ่งเข้าไปนะครับ แต่ว่าถือว่าโอกาสตรงนี้ก็โอเคละ เห็นบรรยากาศ สามารถที่จะนอนเต็นท์ได้ แต่ผมไม่ได้ขอใครนะ กับเจ้าหน้าที่อะไรไม่ได้ขอเพราะว่าไม่เจอเจ้าหน้าที่เลย ก็เลยไม่ได้ขอ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้มีโอกาสค่อยเดินเข้าไปขอ โอเคนะครับ นั่งสบายๆ เดี๋ยวก็ทำอาหารครับ พรุ่งนี้ก็เก็บเต็นท์เก็บอะไรก็ออกเช้า เหมือนเดิมครับ ทำไมเหมือนเดิม เพราะว่า ผมหาที่กางเต็นท์เนี่ยคือทำชีวิตให้มัน balance กับการทำงานด้วยนะครับ ก็คือ นอนเต็นท์ด้วย นอนเต็นท์ก็คือเต็นท์ก็คือในเรื่องที่ชอบ แล้วก็ทำงานด้วย เพราะพรุ่งนี้ผมมีงานเช้า ผมมีงานห่างจากนี้ประมาณ10กว่ากิโลนะครับ แล้วก็นัดเขา9 โมง ดังนั้นก็นอนเต็นท์ที่นี่แหละนะครับ ห้องน้ำอยู่ฝั่งโน้นครับ เป็นห้องน้ำอยู่ฝั่งโน้น เพราะว่าเป็นสถานที่ ราชการนะครับ ห้องน้ำอยู่ไกลสักหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ นั่งสบายๆครับ ตอนนี้มาแมงเยอะไปหน่อยนึง ก็ไม่เป็นไร ว่ากันไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยหาข้าวหาปลา กินกัน นี่ครับได้หมูป่ามา แกงหมูป่ามาเมื่อเช้า ทีมงานให้มาเมื่อเช้า หมูป่าเนาะ เราเป็นคนง่ายๆ ผสมข้าวไปเลย ผัดข้าวหมูป่า อุ้ย ได้ไหม นี่ เอาง่ายๆครับ ข้าวผัดหมูป่า นี่ครับ ข้าวผัด โคตรแซ่บเลย ครับนอนแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ เหนื่อยมากวันนี้ทำงานก็เหนื่อย โอเคครับแค่นี้ เจอกันพรุ่งนี้ครับราตรีสวัสดิ์บาย ครับเก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มา หาอะไรทานที่ปั๊มใกล้ๆอยู่ที่ท่าแซะนะครับปั๊มปตท.ที่ท่าแซะ ก็ด้วยความเร่งรีบนะครับเพราะว่าผมมีงานเช้าตอนนี้เวลาประมาณสัก 7 โมงแล้ว นะครับ ก็เก็บเต็นท์เก็บอะไรเสร็จเรียบร้อยตื่นขึ้นมาเช้ามืดครับ แต่ถ่ายบรรยากาศให้ดูก็มืดไปหมดนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาชุมพรนอนเต็นท์ที่ไหนดีนะครับ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับก็คืออ่างเก็บน้ำคุริงนะครับ แล้วก็ถัดไปก็มีลานกางเต็นท์ด้วยนะรู้สึกว่าการให้บริการก็ที่ผมถามเมื่อคืนก็ อยู่ที่ประมาณ100 กว่าบาทต่อหนึ่งเต็นท์ต่อหนึ่งคนนะครับ ก็มานะครับมาชุมพรก็ ลองมา ดูบรรยากาศนะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ ไปก่อนครับบาย